โทสะแล้วจะมีผลต่อความเป็นไปของเราทั้งในด้านส่วนตัวในด้านครอบครัวในด้านสังคมและประเทศชาติจนถึงระดับโลกในโลกเราปัจจุบันเห็นไหมครับ รบกันฆ่าฟันกันทุกวันนี้ก็คือไฟจากความกังวลวายในจิตใจของตัวเราเองมันเผาร้อนตัวเราเองส่งผล ต่อการตัดสินใจนะครับการรบราฆ่าฟันต่างๆก็เกิดจากไฟโทสะในจิตใจของตัวเราเองนั้นผู้ใดก็แล้วแต่ถ้าสามารถควบคุม ไฟโทสะของตัวเราเอง ปริไทยอัคคีได้ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐถือว่าเป็นผู้เลิศชื่อว่าเราเป็นผู้ชนะตัวเราเองแล้วก็คือชนะโทสะนั่นเองครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าหากว่าไฟในใจของเรามันเกิดขึ้น หลักธรรมข้อไหนฮะที่คุณผู้ชมทางบ้านจะใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวในการดับไฟในใจเรา
ครับ หลักธรรมสำคัญที่จะใช้ในการดับไฟในใจหรือโทสะก็คือเมตตาคุณนะครับที่อาจารย์เนี่ยเทศตัวเนี้ย ทำไมอาจารย์ถึงเอาเมตตาคุณมาสอนลูกศิษย์มาปลูกฝังพ่อหลวงปู่พ่อครูบาอาจารย์เคยบอกมา เมื่อเกือบ20 กว่าปีที่แล้วแล้วว่าต่อไปประเทศสยามเนี่ยชาวสยามประเทศจะลุกขึ้นมาฆ่าฟันกันเองด้วยไฟโทสะเจ้าจงนำเมตตาธรรมเมตตาคุณไปปลูกฝังดวงจิตดวงใจของพี่น้องชาวสยาม เพื่อให้เกิดระงับไฟแห่งโทสะและมันก็เป็นจริงขึ้นมาในปัจจุบันนี้อาจารย์บอกล่วงหน้ารู้ล่วงหน้ามา20 กว่าปีจากครูบาอาจารย์ที่ท่านได้อบรมสั่งสอนในเรื่องของคุณธรรมและปัจจุบันก็เกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่จะระงับไฟโทสะได้สำคัญที่สุดคือเมตตาคุณนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถระงับได้อย่างยั่งยืนและถาวรชั่วลูกชั่วหลานจะทำให้บ้านเมืองของเราสงบร่มเย็นที่ผ่านมาคุณทีก็เห็นไหมครับเกิดเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองเพราะไฟโทสะนี่มันเผาจิตใจของเราเองทำให้เครียดแค้นแค้นคนนู้นแค้นคนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ไปทำลงที่สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองอาจารย์ยกตัวอย่างตรงนี้ให้ฟังเป็นเรื่องจริงๆเราต้องชนะตัวเราเองก็คือชนะโทสะเนี่ยมีความสำคัญที่สุดนะครับ
ครับนั่นแหละฮะก็ฝากกันง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับไฟเมื่อมันติดขึ้นในใจของเรานะครับไม่มีใครดับให้กับเราได้นอกจากตัวเราที่จะเป็นผู้ดับไฟด้วยตัวคุณเองนะครับเอาละครับในช่วงนี้เราจะไปดูกันนะครับสำหรับโครงการธรรมนำชีวิตพิชิตกรรมสัญจรครั้งที่1ของท่านอาจารย์นะครับซึ่งเราจะไปสัญจรกันทางภาคเหนือ